ตัดมดลูกมาสองอาทิตย์แล้ว ตอนนี้เดินฉิวเลย แล้วก็ ขับรถได้แล้วครับ กินอะไรได้บ้างก็ กินของที่มีประโยชน์ กินผลไม้ กินผักเยอะๆ แล้วก็พวกของทอดของมันก็ต้องงดไปก่อน อืม
แล้วแล้วการเดินนี่ยังเจ็บอยู่ไหม
เรา เจ็บนิดหน่อย เจ็บนิดหน่อย แต่ว่าเดินได้เร็วขึ้น แล้วก็ขับรถได้แล้ว เก้าวันก็ขับรถได้แล้ว สบายมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ